สนับสนุนข่าวโดย
ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ 16 สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ 27 กรกฎาคม 2567 นายอัครเดช ทองใจสด นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานเปิดงานอินทผลัมเพชรบูรณ์แอนด์บอลลูนเฟสติวัลตามโครงการเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปี 2567 มีนายปกรณ์ ตั้งใจตรง ปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์ พันเอกเกียรติอุดมนาดี เสนาธิการกองพลทหารม้าที่ 1 นายสมพงษ์ทองหนูนุ้ย นายอำเภอเมืองเพชรบูรณ์และหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์รวมทั้งนักท่องเที่ยวและชาวเพชรบูรณ์ร่วมเปิดงานสิบตำรวจโทเสน่ห์ อินการทุม รองปลัดรักษาราชการแทนปลัดอบจ.เพชรบูรณ์กล่าวรายงานว่ากิจกรรมอินทผลัมเพชรบูรณ์แอนด์บอลลูนเฟสติวัลที่จัดขึ้นระหว่าง 26-28 กรกฎาคม 2567 บริเวณหน้าสนามศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์เพชรบูรณ์นั้นทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ได้บูรณาการร่วมกับจังหวัดเพชรบูรณ์กลุ่มอินทผลัมเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อจังหวัดเพชรบูรณ์สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเพชรบูรณ์สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบูรณ์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพิษณุโลกสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์สมาคมท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์และสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเขาค้อได้ร่วมดำเนินการจัดกิจกรรมโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรสินค้าของฝากของที่ระลึกให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักมากยิ่งขึ้นและเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งปัจจุบันเกษตรกรจังหวัดเพชรบูรณ์มีการปลูกอินทผลัมกว่า 40 สวนโดยอินทผลัมของจังหวัดเพชรบูรณ์มีรสชาติที่หวานกรอบอร่อยรสชาติดีกว่าที่อื่นเนื่องจากสภาพพื้นที่ดินอากาศของจังหวัดเพชรบูรณ์ที่เหมาะกับการปลูกผลไม้ที่มีรสชาติหวานซึ่งในปีนี้ผลผลิตของอินทผลัมลดลงเนื่องจากได้รับผลกระทบจากภัยแล้งโดยมีผลผลิตออกสู่ท้องตลาดเพียง 200-300 ตันเท่านั้นโดยการจัดงานอินทผลัมในปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 5 จากจุดเริ่มต้นในปี 2563 ได้พัฒนาการจัดงานร่วมกับกลุ่มอินทผลัมเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อจังหวัดเพชรบูรณ์มาอย่างต่อเนื่องจบจนปัจจุบันนี้ซึ่งในปีนี้มีนักท่องเที่ยวทั้งจากต่างจังหวัดและภายในจังหวัดเที่ยวชมงานวันละนับหมื่นคนทั้งนี้ภายในงานเปิดให้นักท่องเที่ยวเลือกซื้อเลือกชมอินทผลัมสดสินค้าเกษตรสินค้าของฝากของที่ระลึกสินค้าโอท็อปเพชรบูรณ์อิ่มอร่อยกับสินค้าอาหารปลอดภัยอาหารท้องถิ่นและอาหารเครื่องดื่มสไตล์ food truck โปรโมชั่นนาทีทองอินทผลัมราคาสุดพิเศษและที่สร้างสีสันทำให้เด็กๆอยากมาเที่ยวงานเพราะจะได้เพลิดเพลินกับสวนสนุกกลางแจ้งตัวการ์ตูนบิดลูกโป่งโบโซมายากลวาดภาพระบายสี DIY แชร์กับมินิบอลลูนแฟนซีตัวการ์ตูนหลากสีสันดนตรีโฟล์กซองยามเย็นสนุกสนานกับวงดนตรีวงสีชมพูวงดาริกาและวงแฟลชแบนด์กิจกรรมถ่ายภาพกับอินทผลัมรับของที่ระลึกจากททท.สำนักงานพิษณุโลกคูปองชิงโชคลุ้นรับรางวัลห้องพักเขาค้อจากสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์และสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเขาค้อ คูปองชิงโชคลุ้นรับรางวัลแก้วน้ำของสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์ชิมฟรีอินทผลัมตลอดงานและเพลิดเพลินกับกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย
โอ้แบบเยี่ยมมากค่ะ จัดได้ดีมากแล้ววันนี้ฝนไม่ตก ก็ภาวนาไม่อยากให้ตกเลย อยากให้งานแล้วลุล่วงไปด้วยแบบให้คนมาดูงานเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาจัดให้ที่แบบว่าสบายแล้วก็มีที่นั่งสบายร้านอาหารจัดโซนได้โอเคมากเลยค่ะ